สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า สาวหนองบัวลำภูจ้ะพี่น้องจ้ามาจากกินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ปลาแดกอึ่งจ้ะพี่น้องจ้า
มีบักแข้งพวงนำจ้ะพี่น้องใส่ลูกโดดนำจ้ะหน่อไม้เป็นหน่อไม้ทุบเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ส้มปลาจอมปลาซิวน้อยจ้ะพี่น้องจ้าเอาขี้ออกอย่างดีเรียบร้อยจ้ะ
ส้ม โอ้ยจะแซ่บนะจ้ะ อันนี้ก้อย
พิเศษ
ก้อยปลาขี้โกพี่น้อง หรือว่าปลาคอหัวขาดจ้ะพี่น้องจ้า
ใส่บักม่วง
ใส่บักม่วง
อันนี้ได้อั่นผักกัน
ผักข่า
ค่ะผักหน่อ
ผักหนอกจ้ะพี่น้อง
อันนี้เอ้าของแม่
อุ้ยบักเขียเป็นไง
เคียจ้ะ
แกะเลยจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้า
พี่น้อง
บักเขียหลายเนาะจ้ะอ่อนๆแซ่บๆเนี่ยโอ้ยกินเป็นโตเลยทีเนี้ยปื้อก้อยพี่น้องจ้ะแบบ
อุ้ยเลยแล้วนึ่งร้อนๆเลยจ้ะมา
คนละกองเลยพี่น้องเดินมาอีกลูกโดดมันค้ำกันนะอืมแซ่บเทียบพวงมันไปอ่ะ
จ้ะก้อยกินป่นแซ่บเว้ย
ก้อยปีโก
ขาดได้พี่น้องเบิ่งเห็นดอกมันบ่หอม
ดาวดินปะเนี่ย
แบบ
ดับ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 ไหม
ดับดับดับแล้ว
อืมเดี๋ยวไปกินแล้วมันมันเป็นเกียร์จ้ะ
ตัดหากมันออกเลย ตังมากินน้ำแม่ป่ะ อย่าลิ้นนับนับอ่ะ
สมประจอมกำลังเสียบจ้ะ สมไอ้ม้อยเสียบ ตัวขาวจนพูนเลยพี่น้องจ้ะ หน่อย
แซ่บป่ะ
แซ่บ
ปลาเกียร์ได้บ้านน้อง ก้อยบะหมกกระป๋อมเอ้า
ก้อยปลาจีโก
ก้อยปลาขี้โกพี่น้องมันหอม ก้อยปลาขี้โกแซ่บ บักม่วง ใส่ข้าวคั่วหน่อยนึง ใส่ บักหอมป้อม
มะกอกกันจ้ะ
บักกอก ต้นหอม
จับมะกอกใส่ นี่เพียนเราเฮ็ดเป็น บีบเป็นไว้ไว้ให้จ้ะเนาะ อืมจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ
กินไหมลูก เอาเลย มาไปทำหน่อยดิ
นอน
แม่
คำลงคำลงแล้วจ้ะเขาเดี๋ยว
แม่ น้องไม่รู้คน มันรีอยู่ข้างล่าง <laughs> ก็ยัง
พอละพี่
ห่านเด้อ
จ้ะ
แซ่บเนาะ
จ้ะ แซ่บอีหลีพี่น้องจ้ะ
แซ่บแล้วอืมงอนจ้ะ ตัวใสงามจ้ะ แซ่บไหมแม่เนาะ
จ้ะ มันจะแนวแซ่บๆ ก้อยนี่ก็แซ่บจ้ะ
โอ้ย
ก้อยเอปิโกนี่ก็แซ่บพี่น้องจ้ะ
อืม ทำไมสีอิ่มแบบน้าเหมือน ให้กินน้ำไปอย่างนั้นจ้ะ
จ้ะ
น้องจ้า ขอบคุณหลาย คือเขามาเบิง คลิปช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า ท่านใดเบิงจบกะก็ แวะชมเขามาเบิงอ่ะพี่น้อง
จ้า
ก็ให้ พี่น้อง มีความสุขมีประสบความสำเร็จด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็น
กำลังใจนะจ้ะ
กำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญกดแชร์ให้พร้อมพี่น้องแต่ให้ พุน ความสุขอย่างไปสู่ท่านทุกท่านด้วยจ้าพี่น้องจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบค่ะไปละจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ